ปลาทูผสมสีนะคะ บรรจุ 1 กิโลได้ 12-13 ตัวโลนะคะ หัวและท้องไม่มีการแตกใดๆนะคะ ตัวขนาดไซส์กลางค่ะ สวยมากเลยนะ เอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทอด เอาไปย่างห่อกับใบตองอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ หนึ่งย้อมด้วยสีผสมอาหารอย่างดีนะคะ สวยมากเลยค่ะ เก็บรักษาได้นาน 6 เดือนนะคะ ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีเสมอกันมากเลยนะ
ว่าลูกค้า
ค่ะ
แต่เดี๋ยวหา
อันนี้เป็นปลาทูที่กล่องเมื่อกี้นี้นะคะ กล่องเมื่อกี้นี้เลย สวยมากเลยค่ะ วันนี้ทางร้านจะพามาดูปลาทูสีนะคะ ปลาทูสีของเรา เนี่ยนะคะ เป็นปลาทูสีสินค้า ของเรามีหลายลังนะคะ สามารถจัดส่งให้ได้ทุกวันนะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะรับเป็นโลหรือว่ารับเป็นลังก็สามารถจัดส่งให้ได้หมดเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ทั้งการส่งแบบถึงบ้านเลยหรือว่าส่งบขส.ก็สามารถจัดส่งให้ได้หมดเลยนะคะ ถ้าส่งบขส.ในอีสานส่งวันนี้ถึงวันนี้แจ้งเลขตอนเที่ยงค่ะ แต่ถ้าส่งเป็นบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะคะ ส่งวันนี้แจ้งเลขพรุ่งนี้เช้าของถึงพรุ่งนี้นะคะ ทางพนักงานขนส่งจะเป็นคนโทรหาลูกค้าเวลาเมื่อของไปส่งนะคะ ถ้าส่งแบบเป็นบริษัทแฟลชเอ็กเพรสสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แต่ถ้าใครส่งเป็น ระบบขนส่งสาธารณะ ขนส่งสถานีบขส.เนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ของเรามีการแบ่งขายนะคะ มีปลาทูหอมกลางนะคะ แล้วก็ปลาทูสีนะคะ ยกลังลังละ 10 โลนะคะ ค่าขนส่งไม่เกิน 40 โล ถ้าเป็นบริษัทบขส.อะค่ะ ส่งถึงสถานีขนส่งอะค่ะ ไม่เกิน 40 โลก็คิดตามระยะทางเลยนะคะ ถ้าสายกาฬสินธุ์ก็ 150 บาทค่ะ รวมเป็นค่าขนส่งในนั้นเลยนะคะ รับไม่เกิน 40 โลนะคะ หรือประมาณ 4 ลังนะคะ จะรับเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเกิน 40 โลค่ะ สามารถจะส่งได้ทั่ว ทุกที่เลยนะคะ ส่งเหนือก็ได้ ส่งภาคกลางก็ได้ ส่งใต้ก็ได้นะคะ